ไม่ไหวก็ไม่ต้องฝืนไหมพี่ เกือบหน้าแหกแล้วไหมล่ะ
โอ๊ย <laughs> สมน้ำหน้า ทีหลังไม่ต้องมาชวนพี่ใส่ส้นสูงเลยนะ
โอ๊ยก็เห็นคนอื่นเขาใส่แล้วสวยนี่ผมก็อยากใส่บ้างอะ
สวัสดีค่ะพ่อ
เป็นไงเดินทางเหนื่อยไหมลูก
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ พวกหนูคิดถึงพ่อที่สุดเลย
ไหนๆก็กลับมาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปกินข้าวกับพ่อนะพ่อมีคนจะแนะนำให้รู้จัก
ได้เลยค่ะ
มื้อนี้เป็นมื้อพิเศษต้อนรับการกลับมาของลูกสาวผมเอง
ขอบคุณมากๆนะครับที่ชวนผมมาร่วมทานอาหารมื้อนี้ด้วย
ไม่ต้องเกรงใจเราก็คนกันเองทั้งนั้นแหละ
แล้วไหนเหรอครับลูกสาวเสี่ย
นี่เพชรพลอยส่วนนี่ไพลินลูกสาวผมเองครับ นี่คุณนัท จากบริษัท 5PM จะมาร่วมลงทุนกับบริษัทของเรา
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับคุณเพชรพลอย คุณไพลิน
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะคุณนัท
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
ขอโทษนะครับลูกสาวผมกระโดกกระเดกไปหน่อย
ไม่เป็นไรครับผมชอบผู้หญิงที่เป็นตัวของตัวเองแบบนี้แหละ น่ารักดี เสียครับ อ้าวเสี่ยกัน มาทานข้าวที่นี่ด้วยเหรอครับนี่มันจะบังเอิญเกินไปไหมเนี่ย
ก็ผมอยากมากินร้านนี้พอดี ทำไมเหรอครับ มีข้อห้ามด้วยเหรอว่ากินร้านเดียวกันไม่ได้
มีอะไรกันเหรอคะพ่อ
ไม่มีอะไรหรอกลูก กลับไปกินข้าวต่อเถอะ
ผมว่าคุณควรอยู่ห่างๆเสี่ยกันไว้ดีกว่านะครับ
ทำไมอะคะ
บริษัทเสี่ยกันเขาเป็นคู่แข่งเรานะครับ การที่เขามากินข้าวร้านเดียวกับเราแบบนี้เนี่ย เขาอาจต้องการเข้าหาคุณเพื่อผลประโยชน์อะไรก็ได้
ฉันว่าผู้ชายอันตรายอะน่าค้นหาดีนะคะ
ผมสั่งเค้กกับน้ำรอพวกคุณไว้แล้ว แต่ไม่รู้ว่าพวกคุณจะชอบไหม
ชอบสิคะ คุณกันสั่งอะไรไว้ให้อ่ะ พี่สาวหนูก็ชอบหมดแหละ
แล้วแอบออกมาเดทกับผมแบบเนี้ย คุณพ่อไม่ว่าอะไรเหรอครับ
ก็อย่าให้พ่อรู้สิคะ
พวกพี่สองคนต้องขอบคุณนุกต่างหากที่นุกตามมาด้วยอ่ะ พ่อจะได้ไม่สงสัย
เราจะไปไหนกันต่อดีคะ
<coughs> ถ้าคุณผู้หญิงอยากจะไปไหน ผมก็พร้อมจะตามใจคุณผู้หญิงเลยครับ พอระวัง
อย่าเป็นอะไรนะคะคุณกัน ขอโทษนะคะ เป็นเพราะฉันแท้ๆคุณถึงต้องมาเจ็บตัวแบบนี้
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมยอมเจ็บเองดีกว่าให้คุณเป็นอะไรไป แต่ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ ว่าคุณจะยิงสวนกลับไปแบบนั้นอะ
เป็นลูกสาวเสี่ยก็ต้องรู้จักป้องกันตัวสิคะ แต่คุณคงไม่ชอบผู้หญิงห้าวๆแบบนี้ใช่ไหม
เปล่าครับ เท่สุดๆไปเลยต่างหาก มันทำให้ผมตกหลุมรักคุณมากกว่าเดิมอีก
เพชรพลอยไพลิน บาดเจ็บตรงไหนไม่รู้
พวกหนูไม่เป็นไรค่ะ แต่คุณกันเขา
ไม่ต้องทำเป็นสำออย นี่ฝีมือแกไม่ใช่เหรอ ที่จงใจเล่นงานลูกสาวฉันอะ
จะกล่าวหาอะไรอ่ะ ก็ดูสภาพผมหน่อยนะครับเสี่ย ถ้าไม่ได้ผมช่วยไว้อ่ะ ป่านนี้คนที่อาจจะโดนยิง ก็อาจจะเป็นคุณเพชรพลอยหรือคุณไพลินไปแล้ว ถ้าผมจะทำร้ายคุณเพชรพลอยจริงๆอ่ะ ผมคงไม่เอาตัวไปรับกระสุนแทนหรอก
งั้นฉันคงเข้าใจผิดเอง ขอบใจมากนะ ที่ช่วยลูกสาวฉันไว้
ไม่เป็นไรครับผมเต็มใจ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ผมขอสารภาพกับเสี่ยตรงๆเลยนะครับ ว่าผมชอบเพชรพลอย ถึงเราจะเคยบาดหมางกัน แต่ให้ผมทำอะไรก็ได้ ขอแค่ให้ผมได้คบกับเพชรพลอยครับ
แล้วแบบนี้คนร้ายมันจะมาทำร้ายพวกเราอีกไหมคะ
นั่นน่ะสิ น่ากลัวจัง คุณกันต้องช่วยเราตามหาตัวคนร้ายนะคะ
คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวผมจะช่วยหาคนร้ายเอง
ผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งก็คือคุณกันคู่แข่งของพ่อ แต่ถ้าไม่ใช่ คนร้ายมันจะเป็นใครได้อีกล่ะคะ
จริงๆ ผมมีคนที่สงสัยอยู่แล้วแหละ แต่กลัวว่าพวกคุณจะไม่เชื่อนะสิ
ใครเหรอคะ
ลองคิดดูนะ ถ้าเสี่ยเอกถูกโค่น แล้วผมโดนเข้าใจผิด ใครจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ที่สุดล่ะ
อย่าบอกนะ ว่าคุณสงสัยคุณนัท
ใช่ครับ ผมเห็นสายตามันอะไม่น่าไว้ใจตั้งแต่แรกแล้ว แต่ผมเห็นว่าพวกคุณสนิทกันก็เลยไม่กล้าบอก มันคงรอจังหวะนี้มานาน ถ้าสองตระกูลใหญ่ของเราล้มไปอะมันก็จะขึ้นมาเป็นที่หนึ่ง
ที่คุณกันพูดมา มันก็เป็นไปได้นะ
งั้นเรารีบไปบอกพ่อกันเถอะค่ะ อย่าไว้ใจคนสองหน้าแบบนั้น
ปล่อยผมนะ ผมบอกแล้วไงว่าผมไม่ได้ทำอ่ะ ปล่อย
มาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะ แกยังกล้าปากแข็งอีกเหรอ
เอ้ย ปล่อยนะเว้ย ผมไม่ได้ทำจริงนะเสี่ย เสี่ยช่วยผมนะเสี่ย
จับคนร้ายได้สักที ต้องขอบคุณเสี่ยกันมากนะครับ
ด้วยความยินดีครับเสี่ย ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นดีๆ ที่เราจะได้ร่วมงานกันในอนาคตนะครับ
ถ้าเรื่องทั้งหมดคลี่คลายแล้ว คุณเพชรพลอยกับคุณไพลินก็ปลอดภัยแล้วสินะคะ
ทีนี้ลูกสาวเสี่ยก็จะได้กลับมาอยู่บ้านอย่างสบายใจแล้วนะคะ
ที่ผ่านมาต้องขอบคุณพวกคุณสองคนมากนะ
นี่มันเรื่องอะไรกันครับ
ต้องขอโทษด้วยนะคะ จริงๆแล้วพวกเราสองคนไม่ใช่ลูกสาวเสี่ยเอกหรอกค่ะ วันที่คุณเพชรพลอยกับคุณไพลินตัวจริงกลับเข้าประเทศก็โดนลอบทำร้าย แต่ด้วยความที่ไปอยู่ต่างประเทศมาหลายปี จนไม่มีใครจำหน้าได้ เลยทำให้มีการทำร้ายผิดคนเกิดขึ้น
ตอนอยู่สนามบิน มีคนแอบมาขโมยกระเป๋าเดินทางพวกหนูไปค่ะ
หนูแค่วางกระเป๋าแป๊บเดียวแล้วก็ไปช้อปปิ้ง กลับมากระเป๋าพวกหนูก็หายไปไหนก็ไม่รู้อะค่ะ
พวกหนูวิ่งตามหากันทั่ว กว่าจะเจอโจรที่ขโมยไป
ใกล้จะวิ่งไปตามถึงแล้วแท้ๆ แต่จู่ๆกระเป๋าพวกหนูก็ระเบิดตุ้ม
ขอโทษนะคะ เมื่อกี้พอดีทำกระทะหลุดมืออะค่ะ
นี่ถ้ากระเป๋าไม่ถูกขโมยไป คนที่ต้องตายคงต้องเป็นพวกหนู
น่ากลัวจังเลยค่ะ มันจะกลับมาทำร้ายพวกหนูอีกไหมอะ
ไม่ต้องกลัวนะลูก พ่อไม่ยอมให้แก้วตาดวงใจของพ่อเป็นอะไรแน่ๆ นี่คือสายสืบพลอยสายสืบนุกที่จะมาช่วยพวกเรา
ดูจากสถานการณ์เหมือนคนร้ายยังไม่รู้นะคะ ว่าคุณเพชรพลอยกับคุณไพลินหน้าตาเป็นยังไง
ป่านนี้พวกมันน่าจะยังไม่รู้ตัวว่าจัดการเป้าหมายผิดคน
แต่ถ้าจู่ๆลูกสาวของเสี่ยปรากฏตัวอีกครั้ง คนร้ายก็จะรู้ว่าแผนไม่สำเร็จ คงต้องลงมืออีกครั้งแน่ๆ
แสดงว่าจะให้พวกหนูไปปรากฏตัวอีกครั้ง เพื่อเป็นเหยื่อล่อให้พวกมันลงมืออีกเหรอ
ถ้ารอบนี้พวกหนูไม่ได้โชคดีเหมือนรอบที่แล้ว พวกหนูคงไม่รอดแน่ๆค่ะ
ไม่ต้องห่วงนะคะ เรื่องนี้ให้เป็นหน้าที่ของพวกฉันเอง
เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ
นี่พวกแกหลอกฉันเหรอ คงจะแอบหัวเราะกันสนุกเลยสินะ คิดว่าฉันโง่มากนักเหรอ ถึงได้มาหลอกกันง่ายๆอ่ะ
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ
ไอ้พวกโง่ พวกแกก็โดนหลอกเหมือนกันเลยเว้ย
หมายความว่ายังไงอ่ะ
ความจริงไอ้นัทอ่ะ มันไม่ได้ผิดอะไรเลย ฉันนี่แหละจงใจจัดฉากเพื่อเป็นฮีโร่ แล้วก็ใส่ร้ายมันเองแหละ ตอนแรกอ่ะ ฉันจะฆ่าพวกแกทั้งหมดเลยก็ได้ แต่ทุกอย่างมันดันผิดแผนไปหมด เพราะว่าเธอคนเดียว ฉันตกหลุมรักเธอ ฉันก็เลยต้องเปลี่ยนแผนมาญาติดีกับไอ้เสี่ยเอกนี่ เพื่อที่จะได้ทั้งธุรกิจแล้วก็เธอด้วย แต่พอรู้ตัวว่าโดนหลอกแบบเนี้ย เราก็ไม่ต้องมาคุยกันละ โถ่ยในบรรดาแผนทั้งหมดอะเรื่องเดียวที่เป็นเรื่องจริง ก็คือผมชอบคุณ
ต้องขอโทษจริงๆนะคะ แต่ฉันคงตอบรับความรู้สึกนั้นของคุณไม่ได้
ไป
ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่พวกเราเข้าใจคุณนัทผิดไป เป็นเพราะเสียกันแท้ๆที่ทำให้เราเกือบสูญเสียพันธมิตรดีๆ อย่างคุณนัทไปแล้ว
ไม่เป็นไรครับ ผมเข้าใจนะครับว่ามันเกิดขึ้นจากแผนของเสี่ยกันเขา
และต้องขอบคุณคุณสายสืบด้วยนะครับ ที่ช่วยพวกเราไว้
ยินดีค่ะ มันเป็นหน้าที่ของพวกฉันอยู่แล้ว
แล้วพวกคุณสนใจจะเป็นบริการตามปกป้องลูกสาวผมอีกไหมครับ
คงจะไม่ได้หรอกค่ะ เพราะพวกเรามีภารกิจอื่นๆที่ต้องตามสืบอยู่
แต่ถ้าอยากได้เพื่อนมาเจอพวกเราได้นะคะ